สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มื้อนี้นะคะหญิงนุชจะพามากินตำซั่วนะคะตำซั่วบักแตงนะคะตำขนมจีนนะคะ อร่อยนะคะ ตำซั่ว ขนมจีนใส่แตงนะคะตำแตงเนาะ แล้วก็สิมาโรย เม็ดกระถินนะคะ เม็ดกระถินซื้อมาไว้ลืมกินนะคะ ลืมกินมันก็เลยแบบเปลี่ยนสีนะคะเอาไว้ในตู้เย็นโดนเนาะ โรยเม็ดกระถินกันนะคะทุกคน นุชก็มี กุ้งนะคะ กินกับกุ้งด้วยก็ได้นะคะ กุ้งเดี๋ยวเอาวางไว้แถวๆนี้นะคะ เอาวางไว้แถวๆนี้แหละนี่ กุ้งกุ้งกุ้ง มาเด้อผู้ใดพ่อได้กินข้าวเที่ยงนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารเที่ยงของ แซ่บนัวนะคะแซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะ หรือว่าแม่ครัวสายนิ่งนั่นเองนะคะ แม่ครัวสายนิ่งหญิงนุชนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะติดตามด้วย มา ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เที่ยงกว่าๆนะคะของที่นี่นะคะแล้วก็อากาศข้างนอกก็อึมครึมมากนะคะหนาวเย็นนะคะ เพราะฉะนั้น เมนูที่จะเฮ็ดให้เฮาร่างกายเฮาแบบอบอุ่นก็คือปลาร้านั่นเองนะคะ ปลาแดกปลาร้าบ้านเฮาเนาะกินแล้วก็ สิมีเหี่ยมีแฮงนะ อันผ่านกล้องอาจจะดูบ่น่ารับประทานนะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วมันแซ่บมากนะคะกินกับผักกาดนะคะอร่อยอร่อยนะคะ แซ่บๆทุกคนมานะจ๊ะ มะเขือเล่นพุ่นนะแล้วก็อันบ่มีแต่แค่นี้นะคะมีส้มหมูด้วยนะคะ ส้มหมูแหนมนะคะแหนมหญิงนุชทำเองนะคะ นี่ ส้มหมูนะคะอร่อยอร่อยนะคะ บักพริกสดจากต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินแหนมด้วยนะคะทุกคนกระเด็นใส่ตาค่อยซะ มาเด้อผู้ใดพาได้กินข้าวนะคะแต่ว่าหญิงนุชก็สิบ่กิน ข้าวเหนียวนะคะมื้อนี้กินแล้วเทื่อนึงแล้วนะคะเดี๋ยวแกะแหนมก่อน คือมัดหนังยางดีแท้คนเฮ็ดนี่เนาะ คนเฮ็ดกับเจ้าของเฮ็ดนี่แหละ นี่นะคะ เป็นตาแซ่บซะเด้อ แหนมส้มหมูนะคะ แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่ มา มาเด้อเพื่อนๆ ตำซั่วเนี่ยแซ่บมากเลย กุ้งนี่มักแกะเปลือกก็ได้หรือว่าบ่แกะก็อร่อยคือเก่านะคะ เปลือกมันก็สิบ่แข็ง เม็ดกระถิน อร่อยมาก เม็ดกระถิน เม็ดกระถินนะคะ <coughs> ใส่มือกินเลย ค่อยอร่อย มันค่อยอร่อยนะคะ มันค่อยยังแซ่บ เอาพริกออกก่อนเผ็ด มา ผู้ใดบ่ได้กินข้าวก็มาเด้อ แซ่บดี <coughs> มา เอาเม็ดกระถินโรยใส่นะคะทุกคน มื้อนี้บ่เว้าดูปานใดนะคะ ข้างนอกกับ หมอกหนานะคะ หมอกหนาหนาวพร้อม คุยคำใหญ่เลยนะคะ ผักให้เบิดละ พันเลยได้บัดเนี่ย พันเลย แซ่บมาก แมวขึ้นอันตัวปวดอยู่พุ่น หัวนะคะ โดดลงมาแล้ว หายไปทัน แมว ข้างบ้านนะคะ แมวข้างบ้านมันขี้ดื้อ อันนี้มันสมหมูนะคะแซ่บมากแหนม ทำเองนะคะอร่อย ผักลังนี่มัน เอาผ้าวัสลิดนะคะ บังมันไปก่อน มาจ้ะเพื่อนๆ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ครัวหญิงนุชนะคะ แซ่บมาก หมากกระถิน อร่อย อาหารเที่ยงนี่นะคะ ตำซั่วข้าวปุ้นใส่บักแตง ตำแตงใส่ข้าวปุ้น เม็ดกระถินโรยนะคะ ส้มหมูแซ่บแซ่บนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องแซ่บนัวครัวหญิงนุชด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ กินก่อนได้จับแล้ว มา บ๊ายบาย